ครับสวัสดีครับผมมโนครับนขกวันนี้มาเจอท่านนายกสมาคมยิงปืนแห่งประเทศไทยครับท่านดรทิพย์รัตน์กาญจนสุวรรณสวัสดีครับท่าน
ครับ สวัสดีครับ
ก็อยากถามว่าวันนี้ท่านมาทำไมครับวันนี้ที่นี่
ก็มาดูกิจกรรมการแข่งขันปืนอีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าปืนเพนบอลครับ ก็รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ ลูกกระสุนนะครับ ก็น่ารักดีนะฮะแต่ไม่ใช่ลูกอมนะครับ คือกีฬาประเภทนี้กำลังได้รับได้รับการยอมรับมากขึ้นนะครับ มีการแข่งขันทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งมันเป็นการเล่นกีฬากลางแจ้งนะครับ และเล่นได้ทุกเพศทุกวัย ทางสมาคมก็มาดูว่าเราจะช่วยเหลือเขาได้ยังไงบ้างเพื่อพัฒนากีฬาประเภทนี้นะครับ ให้มีอัตราการเติบโต ที่ก้าวหน้าและยั่งยืน ให้เป็นกีฬาอีกประเภทหนึ่งที่คนรักวงการกีฬายิงปืนได้มีช่องทางในการเล่นกีฬาและเยาวชนรุ่นใหม่ก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้เล่นกีฬาประเภทใหม่ๆด้วยครับ
แล้วก็สนับสนุนให้เป็นทีมชาติได้ไหมครับท่านว่าให้แบบเล่นบีบีกันก่อนแล้วค่อยไปเล่นของจริง
เป็นแนวทางหนึ่งครับ
ครับ
เพราะว่าการเล่นบีบีกันวันนี้เราต้องยอมรับว่าในการแข่งขันระดับซีเกมเอเชียนเกมเนี่ยหรือโอลิมปิกมันยังไม่มี แต่นักกีฬาประเภทนี้ก็สามารถพัฒนาไปสู่นักกีฬาประเภทระบบสากลได้นะครับ นั่นคือแนวทางที่หนึ่งคือส่งเสริมเขาไปเล่นระบบกีฬาสากลเพราะเขามีพื้นฐานทางนี้อยู่แล้ว อีกวิธีหนึ่งก็คือเราส่งเสริมยกระดับกีฬาประเภทนี้ขึ้นไปสู่ระบบสากล นั่นหมายความว่าเราผลักดันไปอยู่ซีเกมเอเชียนเกมเวิลด์คัพหรือโอลิมปิกก็มีความเป็นไปได้นะครับถ้าช่วยๆกัน
อืม
ครับ
ครับท่านมีความเห็นยังไงครับว่าอืม เห็นเขาบอกว่าอนาคตจะจดทะเบียนปืนเนี่ยให้เป็นสิ่งเทียมอาวุธมันมันจะยุ่งยากไหมกระทรวงคือคือเริ่มมาเริ่มมาก้าวก่ายทางบีบีกันเลยว่าจะจะให้จดทะเบียนนู่นทะเบียนนี่ เห็นด้วย
คือตามกฎหมายแล้วเนี่ยพวกบีบีกันหรือเพนบอลเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งเทียมทางอาวุธอยู่แล้วนะครับ
ครับ
คือถ้าเอาให้ถูกต้องตามกฎหมายมันก็ต้องมีใบป สี่
ครับ
นะครับใบอนุญาตการใช้อาวุธปืนแต่ตรงนี้นะถ้าหากว่าเราช่วยกันผลักดันให้อยู่ในรูปของเกมกีฬาเนี่ยครับ มันก็สามารถมีทางออกได้แต่ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันนะครับคือฝั่งสมาคมฝั่งเดียวคงทำไม่ได้หรอกนะครับ
อืม
อีกอย่างปืนประเภทนี้ถามว่ายิงคนตายไหม เพนบอลอย่างเงี้ยมันก็ไม่ตาย
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติบอกว่านี่คือสิ่งเทียมอาวุธนะครับต้องจดทะเบียนน่ะผมก็บอกว่ายังไม่เหมาะสม
ครับ
ยังไม่ถึงเวลานะครับสำหรับกรณีของเพนบอลครับ
โอเคขอบคุณมากครับท่านขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
โอเคครับชัดเจนครับวันนี้นายกมาให้กำลังใจสนามแรกนะครับสวัสดีครับ